โอ้โหช้ำใจเลยอ่ะคุยกับหมอไม่คุยด้วยอ่ะพี่ตี
แล้วถ้าแบบ
ไม่เป็นไรปล่อยมัน
ไม่ได้ถ้าถ้ามึงถ้ามึงเจอไอ้เหี้ยเนี่ยคุยกับใครเป็นพิเศษอะมึงไล่ล่าแม่งหมดเลยทั้งแก๊งเลยเหี้ยเอาแม่งทั้งแก๊งเลย
ถ้าสมมติว่า
สวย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 
แล้ว
เพื่อนไปไหนหมดเราไม่รู้เนี่ยเพื่อนไปไหนหมดเนี่ย
เขาชนหนักเขาชนหนักไปทางโรงเรียน
เรียนพี่
สนามกีฬา
กิน กินแปลกๆไอ้หมอแล้วไอ้หมอคนนี้แปลก
ตรงยาว
กินตุตุ
ๆแปลกๆแปลกจัด
ร้อนไปไกลก่อน
ไป รอเลย
ไปทางปั๊มดีกำลังจะผ่านปั๊มดีจี
เยอะนะ
เขาดีจี
เขาเขื่อนนะอยู่หนึ่งเจ็ดอะเขาเขื่อนนะครับ
คันไหนวะเซิร์ฟ
ใครไม่ทันลอง
เนี่ย
เขาดีจีนะอยู่บนเขาดีจี
แต่ไม่ต้องมูมูส่งผมจำไม่ได้แล้วแต่คันไหนนู่นน่ะนั่นเพื่อนเราไล่อยู่
ใต้หอบเพเลย
จี ที บี
แตกแตก
ไต่ขึ้นยอดนะครับ
จี ดี บี
เห็นปะ
คันไหนวะ
จี ดี บี นั่นน่ะดับแล้วดับแล้วดับแล้วนั่นน่ะ
ต้องลงต้องรีบลงรีบลงก่อนเลยจะไม่ชนลงพี่ล็อกเหรอ
วนอยู่วน
ลงกันผู้ชม
เอา ส่งกันผู้ส่งกันผู้ส่งเขาตายไปแล้ว
ห่อได้ปะห่อห่อได้ไหมห่อได้ปะห่อ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
คนนึงออกคนนึงผมว่าให้ออกคนนึงอย่าเป็นตำรวจ
ห่อไอ้เซิร์ฟห่อห่อห่อเซิร์ฟห่อ
ไม่ห่อ
ทิ้งห่อไปดิทิ้ง
ห่อไปแล้ว
ผมไม่มีผมไม่ผมไม่มีไม่ที่ห่อมา
ผู้ผิดขึ้นเขาแรก
แหวะไอ้ไอ้นี่มีไอ้จุกมีจุกมีจุกมี
จกไปห่อดิจกไปห่อดิไปห่อดิห่อไอ้ลุงส่งมาดิ
ไอ้จุกตัวยิงล้มอยู่
หนักนะชนต้นไม้หนักมากเขาจอดซ่อมอยู่ใต้ต้นไม้
เก็บกันหมดก็ยิง
เก็บกันหมดก็ยิงไม่หยุด
เขาไม่ได้ตีกัน
ไม่หยุดแล้วหยุดแล้ว ไม่ไง
วนอยู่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 
โซขวาโซขวา
ใต้ฮอเป๊ะเลยมาหน่อยตำรวจ
ครับมีเคสที่ไฮเวย์ตรง
ลงไปทางเส้นปกติระหว่างทางไปบ้านกับปั๊ม
ไอ้จุกมึงไม่อุ้มอ่ะ
ไม่มุ่งขึ้นเขา
ยังไม่ตายเลย
อ่าวันนี้ว่าผมว่ามัน
ตายแล้วมันตายแล้ว
แล้วหมอเรียบร้อยแล้วเพื่อนนั้น carry อย่างเดียวเลยอ่ะ
อยู่เขาดีจีนะ
เอ้ยมึงหลงคนซ้ายไม่ใช่เหรอมันไม่ตายออกมาชุบเหรอ
ไอ้จุกอยู่ไหนเนี่ย
เขาเลยนะครับ รถเขาซุนอยู่
ตายคนแรกเลยคุณพิงอีโมผมก็ลงไปห่อไปให้ไง
บนยอดอยู่บนยอดอยู่บนยอด
โอเคอันนี้ห่อห่อศพ
ฟังไว้
ทางบ้าน
ผมมีผมมีผมมี
ยาวเลย
ตั้งกี่วิ
ถึงหน้าบ้านดีจีนะอยู่ตรงร่องเขา
กูเห็นอยู่กูก็บอกมึงมีมึงมีต้องเอาส่งนะเอาส่งนะ
ตอนนี้อยู่หน้าบ้านดีจีเป๊ะไปทางบ้านดีจีเก่า
ที่เหลือเดี๋ยวมันก็ตามมาช่วยเอง
ไม่ไม่อ่า
ที่เหลือเดี๋ยวมันตามมาช่วยมันก็โดนเราหมด
อยู่ซอกเขาข้างบ้าน
ไอเนียน
โอเคครับวนวนขึ้นถนนวนขึ้นถนน
ผมคิดเมื่อกี้คุณพิงปากก็สวย
ขึ้นถนนไปทางปั๊ม
ไปซ่อง
เขา
เสียดายไม่มีห่อว่ะ
ผมห่อแล้วคุณพิงผมตามไปห่อเลยติดเลยแต่มันเปย์มันแยกไม่ออกเพื่อนเพื่อนมันแครี่อยู่
ลงขึ้นเส้นหลักเหรอลงเส้นหลักอาวันไม่ต้องขึ้นมา
ปลอมตัวก่อนก็แทงตำรวจได้
ไอ้เหรอ
เดี๋ยวผมใส่หน้ากากของปลอมเขาแล้วเว้ย
ไม่ไม่ work เดี๋ยวโดนยึดอาวุธไม่เสี่ยงอย่าเสี่ยงยังเยอะไป
โอกาสต้องแทงไง
เออเป็นเป็น
ยิงได้มีปืนยิงสกัดได้
เดี๋ยวพี่
มันรู้มัน
ตำรวจเอา
รู้มันรู้มันรู้
ดูบุญส่งก็ได้ครับ
เอาแค่พวกมันดีแล้ว
หน้าดีจี
ยืนทั้งวัน
ไม่ค่อยแทงหรอกตำรวจ
แล้วนะไปทางสุสานหันหน้าไปทางสุสาน
รู้ไหม
ตายเหรอ
รับสุสานไอ้ผ่านจะผ่านแยกสุสานแล้ว
ย้ายคันย้ายคันย้ายคัน
ทางเข้าแลบ
ตาลสุลต่านสุลต่าน
สวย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 
ไม่บอกอ่ะ
ได้เกมแล้ว
แลนมาเลย
อะไรนะครับ
ไปจากนี้ก่อนก็ได้นะ
แต่แรปอยู่อย่าเพิ่ง
ไปจากนี้กัน
พี่พี่พี่เขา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 ซ่อมเขาซ่อมแตกแค่สองล้อ
เขาบอก
แตก
แต่แค่สองล้อเอาเอาเอาคืนสองล้อแล้วก็ไล่ให้ได้แค่นั้นเอง
ไอ้แจ็คอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ไม่เห็น
คือว่าถ้ารีบซ่อมก่อนต้องเช็คก่อนนะไม่ให้เขาซ่อมก่อน
ใช่พี่ดูดูแล้วดูแล้วดูแล้วพี่
เอาก็นั่นนะให้เขาไป
นะสองล้อ
เอาคืนสองล้อมา
โหลโหลไอ้หนวดโหลโหลโหลได้ยินป่ะ
อยู่ไหนอะ
ฮัลโหลเออมามานี่ดิ
ซ้าย
ไหน
ขวา
มันอยู่ไหน
ตอนนี้อยู่ไหน
มันมันโดนอยู่
อุ้มอยู่ลุงอุ้มอยู่
เออถามมันมันโอเคเปล่า
โอเคเปล่าต้องช่วยเปล่าไม่ต้อง
อ๋อโอเคกูว่าไอ้เหี้ยหนวด
โอเคโอเค
ลากเคสอะไรอยู่อ่ะ
น่าจะมีบัตรนะตัวตัว
อ๋อ อ๋อ
ตัวมีบัตร
ไม่ไม่
มีกี่คน
ตัวไม่มีบัตรตัวที่ไม่มีบัตรน่าจะโดนปะ
ได้ตัวไม่มีบัตร
อาจจะกุ้มสบายเลยเคสด้านซ้ายตำรวจไม่ได้ไล่นะคนละเคสกัน
พี่ในบ้าน
ครับ
ใช่แล้วเอาไปแล้ว
ไปแล้ว
เอาสไปเดอร์เหมือนเดิมสไปเดอร์เหมือนเดิมสไปเดอร์ไปทางสไปเดอร์นะโอ้ชนกับป้าย
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นไม่ได้เขาขึ้นไม่ได้ออกหน้าปกติออกหน้าปกติปกติร้านเกมไปทางร้านเกม
เลิกอย่าง
หลังเองอ่ะ
ทางนั้นเขาไม่เห็นเหรอวะ
จะบอกแล้วว่าสอนอ
ขับแซงเขาด้วยนะเฮ้ย
แล้วเขาชน
ไม่ไม่พี่คันนี้อุ้มอยู่อุ้มอยู่จะไปเอารถ
โอ้โหมันกายกระทืบเลย
ยิงแล้วแต่มันยิงไม่ได้
ทางตรงข้ามตึกปูน
พังแล้วพัง
พี่อาห้าสิบสวนไปนะเมื่อกี้ไปทาง
จัดไปจัด
โอยะโอยะ
อีกแล้วโอ้ยอีกแล้ว
วิ่งหนีไปแล้ว
นี่ก็สอนอขวาขวามือ
ไม่ขึ้นเหินไม่ขึ้นเหินไม่ขึ้น
เล่นได้นะขวารถขวารถขวารถ
เล่นได้เซิร์กเล่นได้
ย้อนกลับไปทางปั๊มย้อนกลับไปทางปั๊ม ทางหน้าตึกปูน
ผมโดนยิงโดนยิงเล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อยโดนยิงโดนยิง
ไปทางหน้ากระลาด
ขึ้นมามันเร็ว
เอาแค่มันคนเดียวพอ
เข้าตึกแดง
ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา
ข้างสนอเตียงข้างสนอ เก็บวุฒิด้วยครับเก็บวุฒิด้วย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 ครับ
เก็บแล้ว
เก็บวุฒิด้วยเก็บวุฒิด้วย
ถังขยะ
เก็บด้วยครับเก็บด้วยนะ
หยุดนะครับหยุดครับ
เก็บวุฒิครับหยุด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 
แยกด้วย
หยุดหมด
แยกด้วย
ไม่เห็นศพไม่เห็น
ครับหยุดหยุด
มีอยู่มีอยู่มี
ย้ายครับแยกย้าย
ศพอยู่ด้านซ้าย
ทียี่สิบทียี่สิบ
ไปไปแจ็ค
หลัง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 โบหลังโบ
แจ็คทียี่สิบ
เซิร์กขึ้นมา
ตามหน่อยแจ็คทียี่สิบ
ขึ้นมา
ไหนไหนไหน
ไปไหนแล้วอ่ะ
ไปไปนั่นสามร้อยโลนั่นตามสามร้อยโลไปทางหน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลลง
จะกลับบ้านเพราะคุณ ดาวลงไปทางเหินขยะ
พี่โนตามอยู่นะนานาก็ตามอยู่
ขวาอยู่ในซอกเล็กผ่านหน้าทางหนังเลี้ยวขวาอี
ดูดิ มันเขียนว่ารัดเข็มขัดยัง
เก่า
รัดแล้วลงรัดแล้ว
เลี้ยวซ้าย ให้อาวันขึ้นไป
เราไปเลย
ขวากลับบ้าน
ทียี่สิบ
อาวันสามคันเอาเลย
จอดอยู่เฉยๆครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เก็บ
เฮ้ยเขาชน
เขากิ้งเขากิ้งเขากิ้งอาวันอาวันรอผมรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ดูดิข้างไหนวะ
เมื่อกี้มันนี่เทสโมเทสโมเส้นคุกเส้นคุกตรงไปตรงยาว ยาว
ถ้าได้จบเลยนะถ้าได้จบเลยตรงนั้นอะ
ใช่ใช่ใช่
ว่ามันน่าจะเข้าคุก
มันน่าจะเสียงเขาตู้แดงน่าจะแจ็คปั๊มอยู่รอ
ข้างไหน
ห่อดิห่อดิเนี่ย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 
หลบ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 เดี๋ยวให้หลบหลบ
ห่อเร็วห่อเร็วห่อเร็ว
ห่อแล้วขึ้นรถแจ็คไปห่อแล้วขึ้นรถแจ็คไป
มาลงมาลงช่วยเพื่อนหน่อย
เออห่อแล้วขึ้นรถแจ็คไปเดี๋ยวกูยิงให้เดี๋ยวกูยิงให้
เอาไปเลย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไปขึ้นรถแจ็คขึ้นรถแจ็ค
ก่อนเลยไปก่อนเลย ไปก่อนเลย
ไป
ไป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 
เอาต่อเอาว่ามันต่อเอาว่ามันต่อ
สารจีน
อุ้มต่อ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 
อู่โอยะเหมือนเดิมอ่ะเขาเล่นลายเดิมเลย
ไฮเวย์ออกนอกคุกครับ
เอามันต่อมันต่อ
ไอ้ยิงกูจ้า
มันยิงมันยิงมันยิง
เอามันต่อเอามันต่อเอามันต่อ
เวอร์เหินขึ้นเหินขึ้นรอบนี้
ดีด้วย
เอามันต่อขึ้นรถคนนึงขึ้นรถคนนึง
ไปชนเยอะ
เอาต่อ
ฝั่งนู้นเลยไปฝั่งนู้นเลย
หัว
อยู่ไหนมันอยู่ไหนที่เหลือมันอยู่ไหน
ไปทางสามล้าน
บีละบีละ
ไปเล่นฝั่งนู้นเลยผมฝั่งนี้เอง
เห็นปะ
ขอโทษโทษ
ตีไปตีไปตีไล่ข้ามมา
เพื่อน ป้องเน่ง
ขอต่อไปเรื่อยๆเลยเล่นต่อเลย แป๊บนึงพอรถมาใกล้ๆก่อน
สตาร์ทสตาร์ทสตาร์ทบึ้นบึ้นบึ้นเอาเพื่อน
เอามาให้ลุง ผมเอามาให้ลุงแล้ว
ไม่อีกตัวหนึ่งอยู่ทางซ้ายอีกตัวหนึ่งอยู่ทางซ้ายอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหน้ามึงอะเห็นป่ะข้างหน้ามึงมานี่ตามมาตัวหนึ่งอยู่นี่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  ตามมา ห่อไปดิ
ไปหน้าแตก
ออดี้
ขวาเลยหน้าขวา
ขวาเลยหน้าขวาอย่างเดียว
สลบไปรถมี
ไปไปให้เพื่อนขึ้นให้เพื่อนขึ้นคันเดียวเขาชนเขาชนเขาชน
เดียวคันเดียว
เขาขาเขาขา
หมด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 
หมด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 บี้เลยบี้เลยไอ้ระวังญาติด้วยระวังญาติ
ตำรวจฟังถ้าได้ขอศพมาใช้ เอ ดีเลยนะ
ขอนะ
ญาติให้หน่อยเคลียร์ญาติให้หน่อยถ้าเห็นญาติเคลียร์ญาติให้หน่อย
ยิงให้อยู่ยิงให้
ลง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 
ดับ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 เอาเอา ยิงยิง
เอ บี ซี ศพ เอ บี ซี
เอ้ยเอ้ยผมผมยังไง
กูเดี๋ยวกูมึงมึงเล่นไปเลยเซิร์ฟเดี๋ยวกูไปช่วยมึงมึงไปมึงไปกับรถมึงไปกับรถมึงไปกับรถ
โอเคโอเคโอเค
เออตีไม่หยุดในตำรวจไม่เห็นหรอ
เกี่ยววุฒินะ
เอามาดิเอามาดิเอามาดิยิงได้ตำรวจอะ
ปั๊ม
ตำรวจเขาตี
สอบก่อนตำรวจไว้
กดกดตำรวจไว้ ยิงขาคุณลูกหมดพอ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 
เก็บ
พร้อมหน่อยเขาหน่อยซ่อมรถแป๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นมาเลย
บีตำรวจตายแล้วนะ
ตายไหมนะ
ตาย
ตายไม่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 ตาย เอาได้นะ ไปไปล่ามัน
เก็บวุฒิด้วยครับเก็บวุฒิด้วย
อีกเคสเหลือป่ะ
ชนรถมันก็ได้พี่โนชนรถมันก็ได้ชนรถมันอะ เออถีบลงมาไอสัตว์เอาแท็กมาเอาแท็กมาไม่แต่งสวย น่าจะล็อกรถบ้านเช็คเพื่อนแล้วเอาตังไป บอกให้พี่โนก่อนบอกให้พี่โนไปพามันแต่งรถกัน พี่โนพี่โนเอาเพื่อนไปแต่งรถเอารถมาไปแต่งเอารถมาไปแต่งใครเนี่ยไอ้จี้เอารถมาไปแต่ง
พี่ไปไหนวะ
เราไปแต่งแล้วปะ
จะตามไป ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวตามตามสองอันนี้ตามสองอันนี้
นี่เคลียร์แล้วนะเคลียร์เคลียร์แล้วนะเคลียร์
เดี๋ยวครับตีกันเมื่อกี้
ได้มันเอารถใครไปวะน่ะ
ไปดูนะอันนี้พวกมันปะ
พวกมันพวกมัน
ไปไป
มีออดี้อุ้มเคสหนึ่งครับ
บ้านมาแล้ว
เขาขับมาบัมกันต่อนะบนเขา ตามดูอยู่ไกล
ลงตัว
เดี๋ยวลงเอง กันยิงมันให้หน่อย
เธอไปเลยไปเลย เธอไปเลย
ๆเก็บวุธด้วยเก็บวุธด้วยเก็บวุธด้วยครับ
เก็บวุธเก็บวุธ
เก็บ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 เตือนแล้วนะเตือนแล้วนะ
เธอไปขึ้น จี ดี บี ไว้
เตือนแล้วนะ
อ้าวไวจังไอ้เหี้ย เอาเอารถมาโรเบิร์ตเดี๋ยวโรเบิร์ตไปเอารถ
มามามา มันล็อกเปล่าวะ
น่าจะไม่ ไปเอารถเลย
โอเค
กูก็พูดไม่ถูกไงว่าจะ report ยังไงอยากเขาอยู่บนเขาอะ
เป็นเหาฉลามเลยเหี้ย ตามพวกมันไว้
อ๋อไปทางบ้านบ้านเอ้ยไปทางบ้านสกอตแล้ว อยู่ทางดินหลังบ้านสกอต
สี่อยู่ในเมืองนะอูเบนนี่นะครับห้าแปดสี่อ่ะ
ตามผู้หญิงไปผู้ชายปล่อยไป
เก้าแปดเจ็ดอยู่บ้าน เจ เค ครับ
ไปทางบ้านสกอตนะครับไปทางบ้านสกอตเลยตอนนี้
กิมได้ยินป่ะในวอ
ได้ยินได้ยินได้ยินพี่ได้ยินผมปะ
มาเจอเดี๋ยวมาเจอเลยเดี๋ยวมาเจอผ่านหน้าบ้านสกอตแล้ว
ไอ้แจ็คโดนยังวะ
หน้าบ้านสกอต
ว่าไงพี่
เฮ้ยโดนไอ้เหี้ยไม่ใช่แจ็ค
ไม่ไม่
ชนใครไม่รู้ซุนเลยชนใครไม่รู้ซุนจัด
รถรถ
โอเคพี่แล้ว
หนึ่งเคสอยู่ตีนเขาโคเคนฝั่งเก็บพริกนะครับหนึ่งเคสอยู่ตีนเขาโคเคนฝั่งเก็บพริก
ตรงไปทางตรงไปทางบ้านเลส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 
ผมไม่เห็นจุดฮอด้วยดิพี่
ตรงไปทางบ้านเลสครับ
ไม่มีคนบอกตัวบั๊กว่ะ
ของได้
ต้องไปรีตอมอก่อน
ใครเป็นไร
เนี่ยว่าเขาบอกว่าตัวโรเบิร์ตบั๊ก
ทำไมอ่ะ
ผ่านบ้านเลสภายในห้าวิ
บั๊กบั๊กอะไร
บั๊กแบบอ๋อเลือดเกาะตีไม่ลด
อ๋อ
ลงไฮเวย์ลงไฮเวย์ลงไฮเวย์ด้านหลังเส้นเลยนี่นะเล่นเส้นบ้านเลสนะจะลงไฮเวย์
เข้าเมืองออกเมืองพี่
เข้าเมืองเข้าเมืองเข้าเมือง
โอเคโอเค
เว้ยมึงหนี
หน้าอยู่เมื่อกี้ที่ไม่รู้
ไซเรนแล้วเห็นไซเรนแล้วไซเรนใครไม่รู้เปิดอยู่เห็นละ
โอเคโอเคโอเค
ขับเป็นตายเลยนะไอ้เหี้ย
หน้าหน่อยผมผมตามตามหลังไป
ออกซ้ายออกเลนซ้ายตายปะวะน่ะอยู่กลางลำ
ขึ้นมา
ขึ้น
สองศูนย์เคสนี้สี่สองศูนย์
คาสิโนคาสิโนคาสิโน
เชี่ยรถแม่งขับยากจัด
อยู่คาสิโนนะครับข้างตลาดคาสิโนอ่าอยู่ทาง
แล้วไต่
เขาชนเขาชนเขาชนชนเยอะ
ลงไฮเวย์เขาจะลงไฮเวย์อีกรอบ
ลงล่างเหมือนเดิม
กูอยากชอบตำรวจเลยวะช่วยชัดๆไอ้เหี้ย
ขึ้นไฮขึ้นขึ้นขึ้นตรงขึ้นตรงอู่อยู่หลังแรกเกตไปทางกลาสีซ้ายลงไปทางหน้าโรงพยาบาลเดี๋ยวขวาทีไปร้านหรู
เขาชนยับเลย
เดี๋ยวขวาขึ้น
กลับบ้านเอาอยากกลับบ้าน
ไปดักได้ไปดักได้นะ
ขอพี่ขอหน่อย
รู้ว่าทำไง
พี่ขอ
ขวาไปเลยพี่ก็ขึ้นขวาไปเลยพี่
เขาตรงยาวเลยนะจะผ่านหน้าโบสถ์ภายในสิบวิเลี้ยวซ้ายลงทางอู่อ่าอ่าตรงยาวออกไปทางอันนี้เลยหลังตึกแดง
ครับ
แดงหลังตึกแดงหลังตึกแดงไปทางยี่สิบสี่ตรงยาวไปทางสารจีนไปทางตึกลุงเดี๋ยวขวาไปทางเหินเหินขยะเขาชนอะไรไม่รู้กิ้งอยู่ตรวจชนนะแต่เขาไม่สนใจแล้วเขาจะเข้าบ้านอย่างเดียวอยู่ร้านเกมเดี๋ยวขวาเดี๋ยวซ้ายทีไปทางเดิมไปทางเดิม
เหินเหินเข้าบ้านเหินเข้าบ้านเหินเข้าบ้าน
เข้าบ้านแล้ว
ใส่ชุดแก๊งไอ้เหี้ย
ที่มีโอตา
ไม่เว้ยมันขี่ลัดมันขี่นู่นมันขี่นี่เลยตำรวจอะตะกี้เนี้ยมันขี่แบบ ไม่ใช่ทางปกติเลยมันพุ่งนู่นพุ่งนี่ไปหมดเลยยังไงเราก็ไม่ตามทันรถตำรวจอยู่แล้วฮะรถตำรวจมันแรงกว่า
บ้านจะออกหลังบ้านแขกจะออกหลังบ้าน
ออกหลังบ้านออกหลังบ้านรับทราบ
ไม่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 เขาหลอนเขาจะออกหน้าบ้านในบ้านมีสองศพนะ
เฮ้ยอย่าไปบี้เขาเราเราเลี้ยงเราเลี้ยงให้เขาออกมา
แล้วแล้วชนมึงตกน้ำรีบถอยก่อนเหลือง
ออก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 รั้วเหล็กรั้วเหล็กรั้วเหล็ก
คนน่าเบื่อเลยไอ้เหี้ยตำรวจได้แบบนี้
ออกหน้าบ้าน
รับทราบเห็นละเห็นละไปเลยเลย
ถ้ามึงกลัวเหนื่อยมึงก็ออกจากตำรวจไป
บ้านไปทางหน้าบ้านหน้าบ้านนะครับไปทางสุสานเลี้ยวซ้ายข้างสนามเทนนิสตรงยาวไปทางเลี้ยวซ้ายทีไปทางไอ้ตึกลุก
มันดูแบบ
ตรงยาวไปทางตึกลุก
น่าเกลียดอ่ะไอ้เหี้ยตามแบบตามเป็นเงาอ่ะไอ้เหี้ยตามแบบ
ซ้ายที่อยู่ข้างข้างเอ่อโอ้วนวนวนเขาวนเขาวนไวมากเลี้ยวขวาไปทางร้านเกมเก่าขวาตรงร้านเกมเก่าอีกทีนึงตรงยาวลงไป
ตามเลย
พี่ report ไป report ต่อไป
ไม่ไม่ไม่อ่าไปทางหลังหลังตึกแดง
ตามอยู่นะ อาร์ แปด อ่ะ
แดงนะครับหลังตึกแดงซ้ายไปทางร้านหรู
พอร์ตไป report ไปพี่
ตรงขึ้นไปเมืองบน
รถไข่วะไอ้เหี้ยเนี่ยเหมือนรถเราอ่ะเหี้ยน่าจะรถเราอ่ะไอ้สัสใช่บอกว่ารถเราไม่มีพวกรถผู้เคียนี้นี่เพราะมันขโมยมานี่หว่า รถเราไม่มีหาพี่แป๊บนึง
อาแปดเข้าบ้านอาแปดเข้าบ้านเร็วอาแปดเข้าบ้าน
เก้าเก้าแปด
โดนสามร้อยโลบัมจนพังอ่ะพี่
หายไปไหนไม่รู้อ่ะเฮ้ยไปทางอุตสาหกรรมอยู่ทางอุตสาหกรรม
ใช่รถเราน่าจะรถมันแหละเราไม่ขับ ที จี บี มันน่าจะได้มาตอนมันหนีอ่ะ
report แล้วผมรอ report พี่พี่เม้ง
อุตสาหกรรมอุตสาหกรรมขึ้นตรงโพคิโต้
โพคิตัน
เลี้ยวขวา
ตรงหมู
จี จี บี เราไม่มี
ครับ ต่อไปพี่
แป๊บนึงเลี้ยวขวาไปอยู่หลัง stadium stadium
เฮ้ยเขาชนปะ
ฝั่งเก็บยานะฝั่ง
แปดไป
ฝั่งโพยา
ใช่ไหม
โพยาอยู่ฝั่งโพยากำลังจะข้ามไปทางทางรถไฟ ข้ามทางรถไฟไปแล้ว โอ้ลงสลัมอ่านั่นแหละรอรอตำรวจรอเจอ
เงินได้พอ
สวย
เท่าไหร่วะเนี่ยสองแสนเลยเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตรงไปตรงไปตรงไป มีคนชน
เขาชนกับใครไม่รู้
เต็ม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 
แปดจอดซ่อมอยู่ที่บ้านแปดจอดซ่อมอยู่ที่บ้าน
แตกนะสายแตก
ญาติญาติน่าจะเป็นญาติคันนี้
โอเคโอเค
หลังสายแตกหลังสายแตก
เข้าบ้านบอกผมนะ
ควันขึ้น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 
ปิ้งไก่ตำรวจใจเย็น
ห้าร้อยเบาเบาเบาเลยเบา
ตำรวจใจเย็นตำรวจเบาตำรวจเบาให้ยาขึ้น
ไอ้ถอยถอยพี่ถอยพี่เล่นหน่อยถอยพี่เล่น
เขาชนให้ยาเขาชนเลยเออปิ้งไก่แล้ว
ยาชนไม่โดน
ปิ้งไก่แล้วตำรวจ
ยัดเบายัดเบา
เดี๋ยวพี่
ผับไปทางผับจะกลับบ้านแล้วนั่นน่ะ
หลังขวาแตก
สวย
ตำรวจใจ
แตกหมดแตกหมด
ยังยังยัง
พอแล้วพอแล้วพอแล้วดับแล้วดับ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 
ตกแป๊บนึงนะ
อาแปดอยู่มาช่วยหน่อย
แล้วทำไมไม่ล็อกรถ
ใครไม่ล็อกรถ
ปวดถามจริง
ครับตัวเดียว
โดนสองสามรอบแล้วไม่ล้ม
สนอนะอาแปดอ่ะอยู่หลังสนอ
ไม่ติดซีซีด้วย
เมงพี่เมงพี่เมงพี่มาแท็กมาแท็กให้หน่อย
เขาไม่แข็งพี่เขาอยู่เฉยๆเลยอ่ะ
ถ้างั้นตัวเขาบั๊กต้องบอกเขาถ้างั้นน่ะ
สามสี่นัดมั้งที่ลุมยิงอ่ะ
พี่เม้งต่อแท็กต่อพี่
ตรงไหนตรงไหน
รถตำรวจไม่รู้ไม่รู้เลย
อูเบนนี่
ฆ่าไปแล้ว
ทานเหล้า
คือรถ
เจแล้วอยู่ตรงผม
อยู่ไหนอยู่ไหน
ร้านหรู
ร้านหรูโอเครับทราบ
เขายอมแล้วเขายอมแล้วพี่ ขอยิงหน่อยนะ
หายไปแล้วมันไกล
เลยยอมยอมถ้ายอมก็นั่นเลย บอกเขาด้วย
ไอ้เหี้ยลุมยิงเป็นซัมบี้เลยเมื่อกี้สัตว์
แล้วเขาเขาปล่อยศพแล้ว
เขาเขานี่แล้วเขายอมแล้ว
อ่าพี่เม้งไปฝากจุ๊บด้วยขอบคุณครับ
โทษเลยพี่โทษเลยพี่ไม่ลองโทษเลย
นักเรียนระวัง
อยู่ตรงไหนไม่รู้ไม่เห็นอยู่ตรงไหนไม่เห็นก็ถอยมาแล้ว
ร้านหรู
ตรงไอ้นี่พี่ข้างตึกยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
โอเคโอเค
เขาชุบแล้วให้เพื่อนเขาชุบ
วิ่งไปวิ่งวิ่งวิ่งแป๊บตามกูมาตามกูมา
เรียนที่เขาขโมยเมื่อกี้ผมพาไปแล้วนะไปไปพาเอานะ
ครับโอเค
ฟื้นยังเขาฟื้นยัง
ญาติน่าจะชุบแล้วมั้งพี่ดูดิ confirm report หน่อย report
นี้แป๊บ
เหี้ยห้าแสนน่ะไอสัตว์
reset นะฮอ reset
เชี่ยโคตรแพงอ่ะ เฮีย ที จี บี โคตรแพงอ่ะแพงแบบแพงจัด เออเฮียตะกี้กูลืมความกดตำรวจเลยเฮียตำรวจไม่เรียกเกินในสัตว์ลืมเลยเฮีย
ขอลูกนึงผมขอลูกนึง เลขสามสามไม่เลขสามสาม
ลูกเดียวมึงเอาไปทำบั๊กเหรอ
เอ้ยนี่นี่ นี่มีของลุง
หลุดรถหลุดใช่ไหม
ได้
ผมผมแต่งไม่ทันนะผมเด้งไปคุกก่อน
ได้รถมามาสอง
เอาเงินไปนี่เอาเงินไปเก็บเลยไทย
คันเมื่อกี้
ลุงเอาลูกกระสุนมาในรถสิบหกนัด
อะไรนะ
ลูกกระสุนสิบหกนัด
ในรถไหน
หมดแล้วในตู้อ่ะไม่เหลือแล้ว
ของรถลุงมารถผมแค่นั้น
ใช่พี่เบิร์ดเอาไปสุดท้ายสิบเก้านัด
ที่หกนัดก็รถกูไม่ใช่หรอ
ไม่รถพอสอยู่ในรถพอสสิบหกนัดเป็นเดี๋ยวเอาให้
อ๋อมึงขโมยกระสุนรถกูไปเหรอ
มันหนักไงผมจะใส่กล่องไง
โอ้โห
มีใครมีปืนบ้างพี่
จะไปเอาวันเนี้ยเพิ่งครับยากันเทเซอร์ นี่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 
โอ้ยไอ้แจ็คยังไม่โดน
เราต้องการแค่อาวุธหายแล้วไอ้พวกนี้เป็นตัวล่อแค่นั้นเองครับ
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชุกกับพ่อมึง